เจ้าเพชรรุ่งนี่ศิษย์รักผู้ใหญ่จุกเลยครับ ส่วนเจ้าน้ำตาลเดือดนี่ก็ นู่นเลยครับมาจากกำแพงเพชรครับ
ก็ เก็บภาพไว้ด้วย
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณกำนันสุชาติคงเจริญ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็แบกน้ำหนักอีกนะครับ <laughs> แบกทุกตัว เอามาเคลื่อนไหวครับ อย่าไปซีเรียสอะไรกันมากนะครับ มาเคลื่อนไหวนะครับ หลังโควิด
พร้อมแล้วนักมวยว่าครูเลยครับ
ครับ
ขุนเข่าเจ้าน้ำตานะครับ
กลับมาถึงรองคู่เอกนะครับ คู่รองวันนี้มี2คู่ คู่เอกก็2คู่จัดแบบนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าเป็น double รองนี้ก็เป็นรองเพชรรุ่ง สอศักดินันท์ สายเลือดแปดริ้ว
ถือว่าวันนี้จัดมวยดีมากๆนะครับท่านผู้ใหญ่จุก มวยไม่น็อกเลยนะน็อกไหม
มาเจอน้ำตาเดือด เกียรติชัย นะครับจากกำแพงเพชร นี่ก็เรียกได้ว่า ได้ฉายากระบือดื้อยา
เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดูนะฉายานี้ได้มาอย่างไร ได้มาอย่างไร กับมือดื้อยาครับ
เพชรรุ่งนี่ จากไฟนี้แล้ววันที่31นี่ไปเจอทางด้านเพชรกำแพง เพชรกำแพงเพชรเตอร์ยิม นะครับก็ ทางด้านทีมงานก็กำลังติดตามรับชมอยู่นะครับเพื่อดูวิเคราะห์ นะครับข้อมูลส่วนตัว นะครับทางด้านเพชรรุ่ง เป็นนักมวย สายเลือดแปดริ้วนะครับทางด้าน ไม่รู้ว่าคุณพ่อหรือคุณแม่อยู่ที่ ปทุมเรา นะครับก็มา อยู่กับทางด้าน ผู้ใหญ่วัชระ นะครับ คำประคองกันมานะครับตอนนี้ก็เป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมด วันนี้ประกายพลอยเจอ ของหนัก แต่เราประสบการณ์ต้องมาก่อน
ต้อง ครับต้องยอมรับเรื่องหัวใจแกเลยครับประกายพลอยนี่โดนแต่ละดอกนี่ เรียกว่ายืนด้วยหัวใจล้วนๆครับ
พลอยสยามพลอยสยามไปประกายพลอยไม่รู้ไปไหนแล้ว ประกายพลอยนี่หายไปกับโควิดแล้ว
แต่ค่ายนี้นี่มีเพชรพลอยครับ
ท่านสทเทพ ประกายพลอยไปไหนแล้วสทเทพ
แต่ประกายพลอยไอ้ที่ตัวดำๆสูงๆน่ะก็ต่อยดีนะตัวนั้นน่ะ
ก็ได้ไปถึงแชมป์โลก ครับเป็นสายมงคลทางด้านมุมแดงนี่เป็นทางด้าน คุณปฏินันปตานะครับสทเทพสทปินัน น้ำเงินครับ
น้ำเงินนี่เลยครับลุงโด่ง FM
นี่แหละครับ
จากกำแพงเพชร
เกียรติฉัตรชัยครับ ของจริงครับวันนี้มา
วันนี้ พาลูกน้องมาเองเลยครับ นำทีมโดยนุ่นเจ้าคทาวุฒิสวัชรยิม
บัส ติดนะหัวขวาเน้นๆ ฟันยางฟันยางลุงดงฟันยางใน เนี้ยฟันยางฟันยาง
สทอาชีพเท่าไหร่
บัสติดนะ
นะว่ามาก่อนว่ามาก่อน
ยกที่หนึ่งเริ่มแล้วครับ
ดีดี
โอ้โหลูกตรงของทางด้านน้ำตาเดือด
ออกก่อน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  ดีดี ถีบไปถีบไป ถีบไปถีบไป
หน้าเสียวไส้แทนเพชรรุ่ง ตามตำราสูงยาวอย่างนี้ได้
ขวา ดีดีดี
จะไว้เข่าไหม
แน่นอนครับ
ขวาขวา
ไอ้กระบือดื้อยาตัวนี้ต้องเจ็บก่อนครับ
ขวา
อ๋อต้องเจ็บตัวก่อน
ยี่ห้ออย่างกระบือดื้อยานี่ต้องเจ็บก่อนครับ แน่
ดีดีดีใกล้ใกล้
ถือว่าเป็นเรื่องปกติครับ
ใกล้ใกล้ ขวาออกขวาออกขวาออก
เดี๋ยวดูเพลงเข่าเขาครับ
ขวาไปขวาไปดี ใกล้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  ขวาขวาขวา เร็วเร็ว
โอ้โห
เอ้ดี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 
คง
ดีดี
แต่การยืนระยะนี่
เอ้
ไปหรือเปล่าเนี่ย
ไกลหน่อยไกลหน่อยไกลหน่อย
เพราะจะแก้กันให้ดี
เชื่อว่าเป็นเกมยาวแน่นอนครับคู่นี้
เอ้ยใกล้ก้าวขวาใกล้ก้าวซ้ายใกล้ก้าวซ้ายใกล้ ใกล้อีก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  ขวาดิย้ำแล้วขวาดิย้ำเออ
น้ำตาเดือดวางแข้งเพชรรุ่งวางแข้งคืนโอ้โห
ขวาขวาขวา โยกโยกไปขวาขวา เออ ขวา ขวาเตะขวาขวาเตะขวาเตะขวา เตะขวาเตะขวา ใกล้ใกล้ เออดีดีดียัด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 
ตีได้ไหม ตีได้ไหมอ่ะแยกคนลูกแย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 ก
เรื่อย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  ขวาไปขวาไป เฮ้ยใกล้ดิใกล้ดิใกล้
โอ้โห ลำหนักเหลือเกินครับเพชรรุ่ง
จบยกแรก
วันนี้ จัดมวยดีเหลือเกินครับทีมงานผู้ใหญ่จุก
บาสบะ
ถอดปัญญาก่อนดิถอดปัญญามันก่อน
15 คู่โอ้โหดูจุใจเลยครับ
บัตร
เรียกว่า
บัตร
พ่อแม่พี่น้องแฟนหมัดมวยซื้อบัตร
เตะขวาต่อย
มึงไม่ต้องอะไรมาก
เข้ามาชมมวยนี่วันนี้
ขวาเตะขวาต่อยไป
มึงเก็บจังหวะมันเตะมันจังหวะ
เกินคุ้มครับ
เที่ยวหน้านี่เราจัดคู่เอกก่อนแล้วก็รองคู่เอกอะไรลงมาอย่างนี้
มันเตะมึงใช่ไหม มึงเก็บให้มันมิดเลยมึงยกสูงมึงยกสูงเลยมึงตั้งสูงเลยปึ้ง
คนจะได้เยอะๆ
จังหวะ
ผมก็ว่างั้นแหละครับ
พอจังหวะก่อนแล้วค่อยกอดไงมึงเก็บให้มันมิดก่อนดิ
พอเรามวยดีๆอย่างเงี้ยคนไม่มีแล้วใจอ่อน มันขับหมด เสียแต่เซียนนะคนนี้เหลือแต่เซียน
แต่วันนี้ดีอยู่อย่างนึงครับผู้ใหญ่
บัตร บัตร
มันมีเครื่องใช้ไฟฟ้าเหลือเนี่ยผมจะทำยังไงดีนะครับ
บัตร
ทีละคนทีละคนเดี๋ยวรู้
อย่าไปรับดิ
ฮะ
บัตร
แจกดูเดือดเลยผู้ใหญ่
อย่าไปรับ เวลาเขาเตะมามึงเก็บอาวุธให้เขาให้ได้ให้มันโดนหน้าแข้งเราให้ได้จังหวะเขาเตะเราอ่ะให้มันโดนหน้าแข้งเราให้ได้
โอ้ ผมไม่มีเสียงแล้วเนี่ย
เพื่อมันจะไปเตะมึงจังหวะนั้นมึงจะค่อยคล้องเลย
เอาวันนี้เดี๋ยว มันมีเครื่องใช้ไฟฟ้าถ้าคู่ไหนได้
เอาไว้นะ 54 เอาไว้ 54
อะไรนะ
ดูเดือดนี่เดี๋ยวรับไปเลยครับ
54 ลอง
ของเราลอง
เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่จุกพิจารณา
ผมจับเสมอมา500 ผมเหลือ 500 ไง
คู่ดูเดือดรับไปคนละชิ้นเลยครับ
ไม่กล้าพี่ผาไง
เหลือ2 ชิ้นพอดีเลยใช่ไหมครับผู้ใหญ่
ฮะ เอาไหม
ดีใจครับดีใจกับเด็กๆด้วยครับ
เอาเลย
นี่รางวัลใหญ่ใช่ไหม
เข้าใจไหมบัส
รางวัลใหญ่ใช่ปะ
ครับผมเอามี
มีกันให้อยู่ใช่ไหม
แอบกระซิบมาแล้วครับมีขั้วอยู่ในหัวใจแล้วครับ
มึงจะจับเลยนะ มีกันให้อยู่ใช่ไหม
มา
หาแก้ว
อันที่สองแล้วลูก
ไปก่อนไหนก็ไปก่อนเลย
น้ำตาเดือด ว่าไงเพชรรุ่ง โอ้โห ไอ้เพชรรุ่งนี่ลำหนักเหลือเกินนะวันนี้ มาอีกแล้ว อย่าหมดนะเพชรรุ่งนะ ไอ้นี่ไม้หน้าสามตีไม่ยุบนะเพชรรุ่ง
ทีมงานเกียรติใจกวักมือแล้วบอกเดินแล้ว ลุงโด่งนี่ไม่สนแล้วไลฟ์สดอย่างเดียวแล้ว
รูดมารูดมา
ตีได้ไหม
ลุงโด่งกล้องพยายามเอาตรงๆนิดนึง
ออกแล้วงานนี้มันจัด
เริ่มไม่ยอม
ออกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอ้โห
บัด ขยงลงมาขยงลงมา บังให้มิดบังซ้ายมิดบังซ้ายก่อนเลยบังซ้ายมิดก่อนเลย ซ้ายมิดก่อนเลย
งานนี้ จะตีพอลุกตี จะตีพอลุกตี
เขย่า
โอ้ย
เขย่าก่อนดื่ม
เข้าตำราเลยครับ โชว์และทิมเลยครับแบบนี้ โอ้ยวางแข้งสวยเลยครับแบบนี้
เยี่ยมมาก น้ำตาเดือด
ไม่ต้องรีบโยกเข้าไปโยกไป
ซ้ายมา
โอ้โห เพชรลูกไม่หมด เพชรลูกในวางแข้งสวยนะครับ
เยี่ยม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 
เอาหมดยกลูกหมดยกโอ้โห
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มันไปเอาเรี่ยวเอาแรงมาจากไหนเนาะ
ถอดพันยางก่อนถอดพันยางให้น้องก่อนดิ ไอ้สัตว์
ลุงโด่งนี่กำแพงเพชรนี่จะจัดได้เมื่อไหร่
ยังเลยครับ ยังเลยครับอีกนาน
แต่ละจังหวัดนี่ไม่เหมือนกันนะ ขัด
จังหวัดอื่นนี่สตาร์ทออกนำร่องไปหมดแล้ว
ลำปางนี่ไปเป็น10 นัด
เหลือกำแพงเพชรนี่แหละครับ
มึงเจ็บขวามึงเจ็บซ้ายมันให้มิดพอมึงบังปุ๊บมึงกดปุ๊บมึงขย่มมึงหมุนด้วย
ลำปางนี่10 กว่านัดแล้ว แค่นี่นัดแรกวันที่31
หมุน เนี่ยไอ้บัส มึงหมุนออกมึงหมุนออกกี้ดิมึงขย่มแล้วหมุนออกกี้ไป
ตากนี่นัดนี้นัดที่ 2 แม่สอดนี่งดเลยหมดสิทธิ์
หมดสิทธิ์ครับ
และโดยเฉพาะมวยแม่สอดจะไปชกที่ไหนนี่ลำบาก
เป็นเรื่องครับ
และที่สาธารณสุขก็ตรวจแล้วตรวจอีก
ก็เรียกว่าต้องอยู่ในมาตรฐานครับ
นี่วันที่31ของผมนี่ติดอยู่2ตัว
ไอ้บัส
ต้องเอาออกเพราะว่าทางสาธารณสุขจังหวัด
ครับ ถูกต้องครับ
นะครับไม่ยอมเอา
ผู้ใหญ่ทำถูกที่สุดครับ
นะ เพราะฉะนั้นต้องขออภัยทีมงาน
แต่มึงกดขย่มอย่างนี้นะ
นะทางแม่สอดด้วย
สู้อยู่แล้วตามใส่หัวมันตามใส่หัวมันสู้อยู่แล้ว
เพราะมันหลอกกันไม่ได้ว่าชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านอยู่ใน
ครับ
ทะเบียน
บังซ้ายให้มิด
เพราะฉะนั้นของเราเนี่ยยังพอได้อยู่เอาตากวังเจ้ากำแพงได้อยู่
ครับ
เอายก เพชรรุ่งก็ไม่ยอม
มีอาวุธเสริมด้วยครับ ถือว่าทำการบ้านมาดีครับเจ้าเพชรรุ่ง
เอาแล้ว
โอ้ ทีมงานทำการบ้านมาดีครับ นิ่งนะครับเจ้าเพชรรุ่งอย่านิ่ง
แผนเหมือนกับ
ต้องหนีให้ออกนะ โอ้โห
ต้องปรับแผนเหมือนมวยใหม่ ต้องปรับแผนเหมือนมวยใหม่
เอาเชือกลูกเชือกเชือก ห่างเชือกลูกห่างเชือก
ไม่ออก ต้องเสียบศอกแล้ว
โอ้โห จิตใจของเจ้าน้ำตาเดือดจะทำด้วยอะไรครับ
เอา โอ้ยเขาต้องแก้ด้วยศอก แต่จะทำได้ไม่ได้ อยู่ที่กืนแล้ว อย่างเดียวแล้วน้ำตาเดือด จบตื้อ
โอ้โห
เยี่ยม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 
นี่แหละครับ ฉายาเขากระบือดื้อยาครับ ผู้ใหญ่จุกถามเลยว่าไปกินอะไรมา เอ้ลุงโดงให้นักมวยลุงโดงกินอะไรเนี่ย มันทำไมดุเหลือเกินนะครับ
กินอ้อยน้ำตาล
อ๋อ
อ้อยกำแพงเพชร ละสถาวุธบอกตีตีตีอย่างเดียวเลยวะ
อ่ารู้จักเลยครับ ครับ
ไผ่บอกเกิดเป็นเพชรรุ่งนี่บอกหูนะว่าเป็นอย่างไร
เออ เออ เอองูบอก
ว่ามันกินขนาดหน่อย
เลย
มันกินเลย ไปว่าเป็นนักมวยบอกหูนะครับ
เออ
หมูเฮาได้ผ่านหนาวผ่านร้อนมา
ครับผม
ไฟก็มีห้องก็มี ขี้บ่ออกก็มี
ก็เป็นการบ้านหนักของเพชรรุ่งเลยครับ
ครับยกที่สี่ครับโอ้โห ขอชื่นชมน้ำใจหัวจิตหัวใจของเพชรรุ่งที่ยืนระยะ
เด็กมันใจเกินร้อยครับ
มาสี่ วันที่31ที่เจอเบาหน่อยนะเจอเพชรกำแพง เลสเตอร์ยิม11เพชรรุ่ง โอ้มาวันนี้ เจอแบบน้ำตาเดือดอย่างนี้ขนาดน้ำตายังเดือด สุดยอดสุดยอด เอามาตามกันอันที่สี่ จะเดือดต่อหรือไม่ เทียบมาเอาเพชรรุ่งปรับแผนเหมือนมวยใหม่ ตีไป
อ้าวเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ล็อก ล็อก ล็อกล็อก ตี ตีเสียบสู้ เพชรรุ่งสู้ เอาสู้สู้แล้วเอา ลองดูสักตั้งลองดูสักตั้ง
มันต้องแบบนี้ครับ
เอา ยา หนีไม่ออกก็ต้องสู้
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้ เสียบแต่ละที ดูรูปดูทรงนะ
อ้าว ต้องแผนนี้ ต้องแผนนี้อ้าว ไม่ได้ก็ต้องลงนะ ถ้าหนีไม่บอกแล้วมันต้องสู้ครับ โอ้โหไอ้ยา มันอะไรจะขนาดนั้น
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไอ้ยา โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ เข้ามุมครับเข้ามุมครับเข้ามุมขาวเลยครับมุมกลางเลยครับน้ำตาเดือด
งานรับแล้วครับ
โอ้โห โอ้ย จะเอาหักเกิกเลยนะ
แบะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเฮ้ยถอดสัญญาไอ้เก่ง เก่งเออ
เอาย่างแล้วบอ เอาคู่นี้เป็นคู่เอกเจอแล้ว ย่างแล้ว แต่เกินตี 3กับจากเชียงใหม่ นะครับแต่คืนนี้ไปกินเดิมพันมาครับ100,000 3 ต่อสบุญชัยเจอกับทางด้านเจริญชัยหลังถ่ายทอดช่อง 5 ครับคืนนี้
ครับ
ทีมงานขึ้นเบิ้ลนะครับ
โอ้ นี่เขาว่ากินข้าวหลับเลยเนาะ แม่ชื่นชมครับชื่นชมหัวจิตหัวใจนักมวยทั้งคู่เลยครับวันนี้ แต่อันสุดท้ายแล้วครับ สู้กันมา 4 ยกครับ
ยอมแล้วครับยอมแล้วครับมุมแดงยอมแล้วนะครับ
มาถึงยกนี้แล้วทางด้านน้ำตาเดือดนี่
ยอมแล้วนะครับ
ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยแล้ว
อาชีพเดียวกันนะครับไม่ทำร้ายกันนะครับ
ก็ ถือว่าเป็นธรรมชาติของนักมวยครับ
ทางด้านเพชรรุ่งนี่ ยังมีเขี้ยว
พอแล้ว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  ทีพอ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  ทีไว้ทีไว้
พอใจในผลงานของตัวเองแล้วทางด้านน้ำตาเดือด เพชรรุ่งยังมีหมัดพอแล้วจบนะครับจบแล้วครับจบแล้ว
ถือด้วยถือด้วย
จบแบบทุลักทุเล ชมเชยน้ำใจเพชรรุ่งนะครับ
สุดยอดสุดยอดครับสุดยอด
ต้านเข่าได้ทั้งหมด4 ยก
ยืนด้วย เรียกว่ายืนด้วย โอ้โหยืนด้วยหัวใจจริงๆครับ
ครับก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ
มัน
ทางด้านน้ำตาเดือดได้รับการทิ้งไป
เรียบร้อยครับ
นะครับ
นิดหนึ่งครับผู้ใหญ่ครับ มันมี